สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาดู confirm กันนะครับว่าพรีเมียร์ลีกสุดท้ายแข่งต่อนะครับ ไม่เลื่อนนะครับ แล้วก็ทำเอาแฟนบอลเชลซีหัวร้อนกันส่วนใหญ่เลยนะครับ รวมไปถึงจะมาไขคำตอบข่าวกับลูคัสดีน แล้วก็รูเบนเนเวสด้วยนะครับ ว่าจริงหรือว่าเป็นแค่ข่าวลือนะครับก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ JIB ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังระดับประเทศนะครับ ก็สั่งครบ สามพัน บาทในกรุงเทพปริมณฑล มีส่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมงด้วยนะครับ ช็อปสะดวกปลอดภัยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JIB ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช การันตีคุณภาพอุปกรณ์ stream หลายอย่างของผมก็ใช้จาก JIB นะครับ ส่วนเก้าอี้ผมใช้อันนี้ครับ Tengu Gaming Gears ครับ แบรนด์คนไทยแท้ๆ สานฝันห้องเกมให้เกิดขึ้นจริงได้ ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นมีหลายรุ่นหลายสีให้เลือกมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากช่อง Petr Boat ลด หนึ่งร้อย บาทด้วย ใครอยากได้โค้ดส่วนลดใน Shopee ผมทิ้งให้ใน Description ด้านล่างแล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้เลยนะครับ รวมไปถึงสมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะ ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ทักไปสั่งซื้อเลยครับ อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า สอง ปีแล้วนะครับรวมไปถึงนี่ครับ ฝากไปกดไลค์เพจสิงห์ World of Football ด้วยครับ มีคอนเทนต์ทั้งบอลไทย บอลนอกนะครับ แล้วก็ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของเชลซีเราด้วย ฝากไปติดตามสิงห์ World of Football และสิงห์คอร์ปอเรชั่นกันด้วยนะครับ มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของฝ่ายจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกครับ ออกแถลงการมาแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการประชุมร่วมกันนะครับ ช่วงค่ำๆ สองถึงสาม ทุ่มบ้านเรา เป็นการประชุมตัวแทน ยี่สิบ ทีมพรีเมียร์ลีก แล้วก็คุยกับทางฝ่ายจัดการแข่งขันด้วย ได้ข้อสรุปนะครับว่าเสียงส่วนใหญ่ลงมติให้แข่งขันต่อไปนะครับ ไม่เลื่อนไม่พักเบรกนะครับ แข่งขันต่อไป พรีเมียร์ลีกบอกว่าเรายังคงให้ความสำคัญกับสุขภาพของนักเตะเป็นอันดับแรกทางลีกจะคอยติดตามแนวทางต่างๆด้านสาธารณสุขต่อไป ตอนที่ผมเห็นแถลงท่อนนี้นะ ผมก็คิดให้ความสำคัญกับสุขภาพนักเตะเป็นอันดับแรก อืม แล้วทำไมไม่ให้เลื่อนเกมเจอวูฟวะ <laughs> แล้วก็มีท่อนหนึ่งครับบอกว่าเราจะแข่งขันต่อไปหากสามารถทำได้อย่างปลอดภัยนะจะแข่งต่อไปหากสามารถทำได้อย่างปลอดภัยผมก็คิด นัดล่าสุดเชลซีไม่มีแปดคนและระหว่างเกมเจ็บเพิ่มอีกสองเจ็บเพิ่มอีกสองเพราะเตะถี่เกินเนื่องจากจำนวนไม่พอเนี่ย มันปลอดภัยตรงไหนวะ <laughs> นะครับเขาก็แถลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของแถลงออกมาเนี่ยคำว่าเสียงส่วนใหญ่ให้แข่งต่อนะครับกระแสในโลกโซเชียลเขามองว่ามันจะคล้ายกับเรื่องโหวตเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะครับก็คือเสียงส่วนใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอ่ะให้เปลี่ยนได้แค่สามแต่เอาจริงๆถ้านับเฉพาะทีมใหญ่ทีมใหญ่เนี่ยที่ต้องแข่งหลายรายการเขาอยากให้เปลี่ยนตัวกันได้ห้าคนตั้งแต่มีโควิดเป็นต้นมาซึ่งลีกอื่นส่วนใหญ่เขาก็เปลี่ยนกันได้ห้าเพื่อ save ร่างกายนักเตะแต่เสียงส่วนใหญ่ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาลงว่าสามคนพอละเดี๋ยวมันเกิดความเหลื่อมล้ำกันนะครับเขาก็งงว่าเอ๊ะเสียงส่วนใหญ่มันคล้ายกับเรื่องโหวตเปลี่ยนตัวหรือเปล่าเพราะที่แน่ๆครับว่าทีมใหญ่หลายทีมก็ไม่ได้รู้สึกแบบ happy นะครับเชลซีเป็นหนึ่งในนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ happy นะครับกับการที่ต้องให้แข่งต่อพูดง่ายๆคือถ้าใครมีผลกระทบเขาย่อมไม่มีความสุขอยู่แล้วส่วนทีมไหนไม่ได้รับผลกระทบเขาจะไม่อยากให้เลื่อนไม่อยากให้เบรกก็เป็นสิทธิ์ในมุมมองของเขาอะนะแล้วก็ทางลีกบอกว่ามีนักเตะกับเจ้าหน้าที่สโมสรฉีดวัคซีนไปแล้ว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับเข็มแรกนะครับแล้วก็มีเข็มสองกับเข็มสามเนี่ยประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันเนี้ยเขา รวมหมดนะครับทั้งนักเตะกับสตาฟแต่ถ้าเอานักเตะเพียวๆนะ สื่อดังอย่างเทเลกราฟบอกว่าแค่ประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่ฉีดครบสองโดสนะครับแต่พรีเมียร์ลีกแถลงแบบรวมหมดเลยนักเตะสตาฟนะครับแล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันบอกด้วยนะครับว่าจะคอยอัปเดตเปอร์เซ็นต์การฉีดวัคซีนของนักเตะกับสตาฟทุกเดือนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับนอกจากนี้ครับในสโมสรของเรานะครับเขายังไปสรุป สถานการณ์ของรายการอื่นๆมาด้วยอย่างเช่นฟุตบอลลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพเนี่ยก็คือแข่งกันตามปกติหากทั้งสองทีมสามารถผ่านเกณฑ์ลงแข่งได้ส่วนในรายการ เอฟ เอ คัพจะยกเลิก replay รอบสามและรอบสี่หากเสมอกันในนัดแรกซึ่งอันที่จริงผมว่าไอ้เตะ replay เอฟ เอ คัพมันควรยกเลิกไปหลายปีนะครับ <laughs> ก็ยังมีบางรอบที่ยังมี replay อยู่ซึ่งอันนี้ก็น่าแปลกใจนะครับอันนี้ก็เป็นแถลงการณ์ของ ฝ่ายจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับก็อ่ะโอเคเขาบอกว่าเสียงส่วนใหญ่อ่ะนะโหวตว่าอยากให้แข่งต่อมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้องแข่งต่อไปแต่ที่แน่ๆคือกระแสแฟนเชลซีในโลกออนไลน์ครับ หัวร้อนกันเป็นแถบๆนะครับเนี่ยโหพิมพ์กันแบบยับเลยอ่ะผมจะสรุปให้ฟังว่าพวก top comment เขาว่าไงกันบ้างนะครับเขาบอกว่า ฝ่ายจัดเนี่ยไม่สนใจสุขภาพนักเตะหรอก แคร์แค่เรื่องเงินเท่านั้นแหละ คือทำไมถึงมีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเลื่อนการแข่งขันหรือเบรกการแข่งขันชั่วคราวเนี่ยเขาเสียรายได้เรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับ ต้องคืนรายได้บางส่วนให้ บางยูสบอกว่ามันเหมือนเป็นการกลั่นแกล้งเชลซีเลยว่ะ แต่เราจะเอาชนะมันให้ได้ เราจะเชื่อมั่นในตัวโทมัสทูเคิลนะครับ นี่ครับ In Tuchel we trust นะฮะ บางยูสบอกว่าพรีเมียร์ลีกแม่งเกลียดเชลซีแน่ๆนะครับ แล้วก็มีบางยูสบอกว่า โอ้โห แม่งโคตรไม่แฟร์เลย ทีมที่โหวตแข่งต่อก็คือแบบคงไม่สนอะไรอ่ะ แต่ลองให้พวกเขาโดนกับตัวบ้างสิ ถ้าติดโควิดเยอะแบบเราบ้างสิ เชลซีก็อุตส่าห์สร้างชื่อเสียงให้ประเทศนะ เป็นแชมป์ยุโรปมา แค่ขอเลื่อนทั้งที่ติดโควิดเพียบเนี่ย แต่ฝ่ายจัดการแข่งขันก็ไม่ให้นะครับ แล้วก็มีบางคนบอกว่าพรีเมียร์ลีกสนแค่เงิน เงิน แล้วก็เงินเพียงอย่างเดียวครับ ไปอ่านกันได้ครับ กระแสโซเชียลนะครับ หัวร้อนกันเป็นแถบๆนะครับ ก็คือไอ้เรื่องโหวตผมว่าก็อะก็ในเมื่อเสียงส่วนใหญ่เขาโหวตตกลงว่าอยากแข่งต่อมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ มันเป็นเสียงส่วนใหญ่นะครับ เราก็ต้องเคารพในเรื่องนี้ แต่ที่หลายคนยังหัวร้อนไม่หายก็คือทำไมทีตอนขอเลื่อนอ่ะ ไม่ให้เลื่อนนะครับ ความแฟร์กฎต่างๆ มาตรฐานต่างๆ มันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่คนหัวร้อนเป็นพิเศษกับฝ่ายจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งเชลซีอ่ะมันมีปัญหาจริงๆครับ ผมพูดไปในไลฟ์ฟีฟ่าเมื่อวานนะครับ ถ้าแฟนเชลซีจะพูดว่าปัญหาของเชลซีคือตัวเจ็บตัวติดโควิด พูดไปเลยครับ ไม่ต้องอาย มันไม่ใช่ข้ออ้างครับ มันคือ fact มันคือความจริง เพราะว่าเราเจ็บเยอะติดเยอะจริงๆนะครับ ถึงขั้นที่ว่าเอ็นโกโลกองเต้ไม่ควรได้เล่น เก้าสิบ นาที แต่โทมัสทูเคิลก็ต้องฝืนใช้ เก้าสิบ นาทีครับ โทมัสทูเคิลพูดถึงกองเต้นะ บอกว่าผมได้รับคำแนะนำที่หนักแน่นมาจากทีมแพทย์ว่ากองเต้ควรลงสนามแค่ สี่สิบห้า นาที เพราะว่าเพิ่งกลับมาซ้อมได้ไม่นาน แต่สุดท้ายผมไม่ได้ทำตามแบบนั้น เพราะว่าเราขาดนักเตะไปถึง เจ็ด คนจากโควิด แล้วก็มีคนที่บาดเจ็บด้วย ซึ่งตอนที่กำลังแข่งเนี่ยจากสถานการณ์แล้ว มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะเอาหนึ่งในมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดในโลกออกจากสนามได้ เราจึงขอให้เขาอยู่ต่อ แล้วก็คอยสร้างความแตกต่างให้กับทีม เนี่ยเห็นไหมครับ ฝืนให้นักเตะเล่นเพราะทีมขาดเยอะ แล้วมันปลอดภัยตรงไหน ทำไมทีมอื่นเลื่อนได้ เชลซีเลื่อนไม่ได้ โอเค กฎอาจจะบอกว่าต้องถ้าเกิดมีเกิน สิบสี่ คนสามารถลงเล่นได้ ซึ่งโอเคเชลซีมีผู้เล่นเกิน สิบสี่ คนจริงครับ แต่ในกฎของพรีเมียร์ลีกไม่ได้บอกแค่ สิบสี่ คน พรีเมียร์ลีกบอกว่าต่อให้เกิน สิบสี่ คน แต่ถ้าเล่นแล้วมันมีความเสี่ยง ก็สามารถพิจารณาให้เลื่อนได้ แล้วเนี่ย ลงไปเล่นแบบมีความเสี่ยง ชาโลบาเจ็บซ้ำนะครับ ซีเยกเจ็บระหว่างเกมอีกเนี่ยมันไม่เสี่ยงตรงไหน เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่ามันก็ต้องยึดตามกฎสิมันไม่ใช่ครับกฎมันไม่ได้บอกแค่ว่าถึง สิบสี่ แล้วต้องเล่นเสมอไป มันมีเรื่องของการพิจารณาแบบนี้ด้วย ซึ่งทีมอื่นๆบางทีมก็มีผู้เล่นถึง สิบสี่ คน แต่เขามีความเสี่ยง ทำไมเลื่อนได้ เออ มาตรฐานอยู่ตรงไหนนะครับ เจอร์เก้นคล็อปเป็นคนที่เข้าใจหัวอกเชลซีดีครับ เจอร์เก้นคล็อปออกมาปกป้องเชลซีด้วยซ้ำนะครับ คล็อปบอกเลยว่าผมเห็นมานั่งสำรองเชลซีนัดล่าสุดแล้วแบบ โอ้โห ทูเคิลต้องฝืนเอาโควาซิชลงมาเล่นด้วย ทั้งที่เพิ่งหายเจ็บยาวมา ซึ่งสำหรับผมแล้วเชลซีกับลิเวอร์พูลเหมือนกันทุกประการ การจะแข่งขันต่อได้ไหมเนี่ย มันถือเป็นประเด็นใหญ่เลย แต่ถ้าต้องแข่งต่อจริงๆ มันก็คงไม่สามารถแข่งต่อได้ตามปกติ ก็คือก็แข่งต่อแต่จะให้ทีมสมบูรณ์ ฟอร์มการแข่งขันเสถียรคงที่แบบปกติมันคงเป็นไปไม่ได้ เจอร์เก้นคล็อปมีการบอกด้วยนะครับว่าเขาก็อัปเดตเป็นเคสต่อเคสกับฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกอยู่เรื่อยๆนะ เช่นตอนเตียโก้อัลกันตาร่ากลับมาติดเชื้อ แต่ฝ่ายจัดแจ้งกลับมาว่านั่นก็คือจำนวนที่เพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเขาเข้าใจหัวอกเรานะครับ เพราะว่าเขาก็ติดโควิดเยอะครับ กองกลางสามคนน่ะตัวจริงก็ลงไม่ได้สักคนครับ เพราะฉะนั้นสถานะไม่ได้ต่างกันครับ ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซี ผมเชื่อว่า ทั้งลิเวอร์พูลทั้งเชลซีคงแบบถ้าเลื่อนได้ก็คงอยากให้เลื่อน แต่ว่าฝ่ายจัดไม่ให้เลื่อนครับ ทำอะไรไม่ได้ แถมผลโหวตส่วนใหญ่เขาก็อยากให้แข่งต่อก็ต้องแข่งไปนะครับ ทั้งที่มันก็มีความเสี่ยง แล้วผมก็พูดมาเสมอนะครับว่า ไอที่แฟนเชลซีอยากให้เลื่อน อยากให้พักเบรก แม่งไม่เกี่ยวกับฟอร์มเว้ย มันเกี่ยวกับการห่วงสุขภาพนักเตะ ห่วงทั้งคนที่ติดอยู่ แล้วก็ห่วงทั้งการที่ต้องไปลงเล่นทั้งที่ตัวไม่พอมันเสี่ยงจะเจ็บเพิ่มอีก ข่าวบอกว่าอันที่จริงอ่ะ ถ้าทีมไหนติดโควิดเยอะๆอ่ะ ต้องปิดสนามซ้อมนะ ต้องปิดสนามซ้อมเพื่อฆ่าเชื้อ แต่ข่าวบอกว่าเชลซีปิดสนามซ้อมยังไม่ได้เลยอ่ะ เพราะอะไร เพราะมันต้องแข่งต่อไง คือถ้าเกิดว่าฝ่ายจัดการแข่งขันให้เลื่อนได้ นัดวูฟเนี่ย ถ้าเลื่อนได้ เชลซีก็ปิดคอปแฮมแล้วครับ ฉีดยาฆ่าชงฆ่าเชื้ออะไรให้จบ พักไป แต่เนี้ย สนามซ้อมยังปิดไม่ได้ครับ เพราะมันต้องเตรียมทีมแข่ง และถ้าเกิดสนามซ้อมมันปิดไม่ได้ นั่นหมายความว่ามันก็มีโอกาสที่เชื้อ โควิดมันก็ยังหลงเหลืออยู่ มีโอกาสติดเพิ่มได้อีก ผมถึงบอกว่าเชลซีแม่งโดนแบบโดนกระทำแบบ โคตรไม่แฟร์ คือทีมอื่นที่ไม่ได้โดนแบบเชลซีก็จะมองว่าเออมันก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะ กฎเขามีบอกแบบนั้นก็คือไม่โดนเหมือนเราไง ถ้าเรามาโดนเหมือนกันสิ จะจะรู้สึกแบบเดียวกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของโควิดที่ลิเวอร์พูลเขาเข้าใจเรา แล้วก็เรื่องของกฎต่างๆที่บางทีก็ชวนสงสัยนะครับ ทีนี้ครับ ในเมื่อมันเลื่อนไม่ได้ มันก็ต้องเดินหน้าต่อนะครับ มันเบรกไม่ได้ก็ต้องเดินหน้าต่อ ล่าสุดครับ นิซ่าคินเซล่าของ โก ดอท คอม นะครับบอกว่าในที่สุดนะครับโทมัสทูเคิลก็เรียกนักเตะจาก Academy หลายคนมาซ้อมชุดใหญ่ก่อนเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดกลางสัปดาห์นี้ในศึกคาราบาวแต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าจะลงได้ไหมจะลงทุกคนหรือเปล่าเอามาซ้อมก่อนแต่เชื่อว่าด้วยตัวที่มันขาดขนาดนี้มีโอกาสจะได้เห็นดาวรุ่งบางคนจริงๆนะครับสำหรับรายชื่อที่มาซ้อมเนี่ยมีลูอิสฮอลนะครับฮาวิเวล จอชบรูกิงอัลฟี่กิลคริสดิยอนแรงกินซาเวียไซมอนคนนี้คนละคนกับชาบีซิมอนนะครับที่เคยอยู่บาร์ซ่าแล้วก็มาอยู่เปแอสเชคนละคนกันนะฮะมีเจแวร์แฮมรวมไปถึงมีไบรอันเฟียเบมาลูอิสเบเกอร์ฮาเวียเอมบูยัมบ้าพวกนี้ก็มาซ้อมเช่นกันนะครับในขณะที่แคฟียูทครับบอกว่ามีเท็ดดี้ชามันโลกับโจไฮที่มาซ้อมด้วยอย่างไรก็ตามครับคนสงสัยว่า จูดเบลนะครับ ลูกครึ่งไทยอังกฤษเนี่ยหายไปไหนนะครับทาง Account The Chelsea Sport บอกว่าจูดเบลไม่ได้มาซ้อมด้วยเพราะว่าโชคร้ายมีอาการป่วยนะครับก็ถ้าดูจากผลงานเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ป่วยก็คงได้มาซ้อมครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจูดเบลผลงานดีกว่าด้วยซ้ำนะ เขาก็เชลซียังดันขึ้นมาซ้อมเลยถูกไหมครับก็เดี๋ยวรอดูไปก่อนนะครับ อ่ะท่ามกลางเรื่องโควิดอย่างน้อยๆมีข่าวดีอันนึงครับคือจอร์จินโญ่กลับมาได้ตามปกติแล้วครับ ข่าวบอกว่าตอนก่อนเจอวูฟเนี่ยผลตรวจไม่เคลียร์นะครับก็เลยลงเล่นไม่ได้ แต่ว่าหลังจบเกมวูฟตรวจมาอีกรอบนึงแบบ พี ซี อาร์ test ปรากฏว่าผลเป็นลบนะครับก็เลยกลับมาซ้อมได้ตามปกติแล้วก็เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดอายุ สามสิบ ปีของจอร์จินโญ่ด้วยนะครับก็ Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขมากๆอย่าเจ็บอย่าป่วยอะไรอีกนะครับเดี๋ยวดูทรงแล้วโปรแกรมถ้าเป็นเกมลีกนะนัดถัดไปถ้าผมจะไม่ผิดคือจะไปเยือนวิลล่าเราอาจจะได้เห็นจอร์จินโญ่ยืนคู่เอ็นโกโลกองเต้ก็ได้เพราะว่าโควาซิชก็ยังไม่ได้ร่างกายสมบูรณ์ขนาดนั้นนัดล่าสุดต้องฝืนลงเล่นนะครับอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิดนะฮะทีนี้ครับมาดูเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายกันบ้างดีกว่า เรื่องของรูเบนเนเวสครับโอ้โหคนถามผมเข้ามากันเยอะเต็ม inbox นะครับ จริงไหมครับเชลซีสนใจรูเบนเนเวสมาแทนที่ซาอูลยีเกสนะครับก็อาผมก็ไปหาคำตอบมานะครับบางคนบอกว่าเนี่ยมีข่าวมาแบบเยอะมากเลยตอนแรกผมเจอใน Twitter เจอในบางแหล่งข่าวก็นึกว่ามาจาก โก ดอท คอม นะครับแต่ว่าพอเข้าไปดูในต้นฉบับของ โก ดอท คอม แล้วเนี่ยเขาจะมีหน้ารวมข่าว gossip และเห็นอันนี้ไหม Chelsea I move for Neves นะครับคลิกเข้าไปดูปรากฏว่าข่าวนี้ไม่ได้มาจาก โก ดอท คอม ครับ ข่าวนี้ย้ำนะครับว่าไม่ได้มาจาก โก ดอท คอม ข่าวนี้ต้นฉบับมาจาก Todo Fichajes ซึ่งเป็นสื่อสาย gossip ของสเปนนะครับถ้าให้เทียบลำดับความน่าเชื่อถือ The Sun ของอังกฤษ The Mirror ของอังกฤษ แบบนั้นเลยครับ ไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ ซึ่งในข่าวนี้ของโทโดฟิชาเคสเขาเขียนแบบนี้ครับ เขาบอกว่า โทมัสทูเคิลเรียกร้องให้ทีมเสริมกองกลางเพิ่มเติมเนื่องจากดูทรงแล้วซาอูลยีเกสน่าจะปรับตัวเข้ากับทีมได้ยาก และข่าวก็บอกว่าเชลซีไม่น่าจะเซ็นถาวรกับซาอูลต้องส่งกลับแอตเลติโกมาดริด กรณีของรูเบนเนเวสเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ทูเคิลอยากได้มาแทน เนื่องจากทูเคิลประทับใจผลงานนักเตะกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกกับวูฟแฮมตันรวมไปถึงเพิ่งเจอมากันนัดล่าสุดด้วย ค่าตัวเนี่ยถ้านับเป็นยูโรก็คือ สี่สิบห้า ล้านยูโรครับ แต่ถ้าเกิดตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ สามสิบแปด ล้านปอนด์นะครับ หรือถ้าเอากลมๆแบบเป๊ะๆนะ สามสิบแปดจุดสองห้า ล้านปอนด์นะครับ อันนี้คือเนื้อหาที่โทโดฟิชาเคสเขาเขียนมา ถามว่าเนเวสเก่งไหมเก่งนะครับ ผมว่าเก่งเล่นพรีเมียร์ลีกได้ และผมว่าฝีเท้าเขาเล่นให้กับเชลซีได้นะครับ แต่ไม่การันตีว่าตัวจริงหรือเปล่านะครับ สไตล์ของเขาคือเป็นมิดฟิลด์ยืนต่ำที่ เกมรับพอได้ แต่ไม่ได้ถึงกับเด่นมาก แต่จุดเด่นจริงคือการวางบอลยาว การผ่านบอลพวกนี้เป็นมิดฟิลด์ที่วางบอลยาวเก่ง แล้วก็มีเรื่องของลูกยิงไกลที่หนักหน่วงนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของเขา เป็น deep lying playmaker มากกว่านะครับ คือไม่ได้ถึงขั้นแบบผ่านบอลเทพแบบฟาบริกัสนะ ไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะ แต่ก็ถือว่าออกบอลยาวดีนะครับ ผมว่า ผมว่าเก่ง เพียงแต่ว่ามันมาจากโทโดฟิชาเคสไงครับ มันเป็นข่าวลือที่ผมว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อเยอะนะครับ จากสื่อเจ้านี้มันเป็นสื่อสายเต้าสาย gossip จ๋าๆเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราจะส่งซาอุลกลับแอตมาดริดจริงๆ ผมว่าเป้าหมายเชลซีที่สนใจจริงๆอ่ะ เราเห็นชื่อจากสื่อดังมาเยอะครับ หนึ่ง ดีแคนไรซ์ สอง ออริองชูอาเมนีของโมนาโกเนี่ยสองชื่อนี้คือสองชื่อที่เชลซีสนใจจริงๆ แล้วก็สื่อดังรายงานว่าเชลซีอยากได้จริงๆ ดังนั้นถ้าจะส่งซาอุลกลับ ผมว่าไปลุ้นไรซ์กับชูอาเมนีดีกว่า ส่วนรูเบนเนเวส ถ้าถามณตอนนี้ข่าวลือครับ อย่าเพิ่งเชื่อ แต่ในอนาคตสมมุตินะ ถ้ามันไม่ได้มีแค่โทโดฟิชาเคส ถ้าในอนาคตมีสื่อดังเจ้าอื่นๆรายงานมา อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันใหม่นะครับ ว่าอาจจะมีมุมน่าเชื่อถือเพิ่มเติมในอนาคต แต่ณปัจจุบัน ข่าวลือนะครับ ไม่น่าเป็นเรื่องจริงกับ รูเบนเนเวสนะครับ ก็ถ้าไปเจอที่ไหนมาก็ อ่าแบบแชร์ตามเพจ หรือว่าในตามกลุ่มอะไรแบบนี้ก็ไปแจ้งกันได้นะครับ บอกว่ามันไม่ได้มาจาก โก ดอท คอม มาจาก โทโดฟิชาเคส นะครับ นอกเหนือจากเรื่องของรูเบนเนเวสนะครับ มาดูกันที่เรื่องของลูคัสดีนนะครับ อันนี้ก็ต้องกรองครับ มาจาก The Mirror The Mirror ก็ระดับเดียวกับโทโดฟิชาเคสนะครับ บอกว่าลูคัสดีนอยากย้ายออกจากเอเวอร์ตันนะครับ เนื่องจากว่าไม่พอใจที่โดนราฟาเอลเบนิเตส drop เป็นตัวสำรองทะเลาะกัน อยากย้ายทีมแล้วก็มี สาม ทีมที่สนใจคือเชลซี นิวคาสเซิล แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ด สามทีมนี้สนใจลูคัสดีนนะครับ ถามผมว่าชอบไหมชอบนะครับ คนนี้เป็นแบ็กซ้าย เปิดบอลแม่น แล้วก็เชื่อว่าเล่นระบบวิงแบ็กได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเบนชิเวลถ้าถ้าเกิดเจ็บยาวขึ้นมา ถ้าพักยาวขึ้นมา ไปเอาลูคัสดีนมาผมก็เชียร์นะครับ เพียงแต่มันติดอย่างเดียวครับ ติดตรงที่ว่ามันยังไม่มีสื่อดังรายงานไง ยังไม่มีสื่อดังรายงานเลยนะครับ มันผมเห็นแค่ The Mirror The Express พวกเนี้ยผมยังไม่ได้เห็นสื่อระดับ Telegraph บี บี ซี พวกนี้รายงานสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ยังต้องฟังหูไว้หูอยู่ครับ เกี่ยวกับเรื่องของลูคัสดีน ไว้รอมีสื่อใหญ่ๆรายงานก่อนเราค่อยเชื่อมากกว่านี้ แต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบ อยากได้ไหมก็อยากได้ ค่าตัวไม่น่าจะแพงด้วยครับ เพราะว่าเอเวอร์ตันก็คงอยากปล่อยทะเลาะกับราฟา ยกเว้นเอเวอร์ตันไปปลดราฟา อันนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ แต่ก็ให้ลงน้ำหนักไว้นะตอนนี้ครับว่า ลูคัสดีนกับเนเวสเป็นข่าวลือนะครับ เป็นข่าวลือทั้งคู่นะครับ แต่แต่ดีนนี่อยากได้จริงนะ <laughs> หมายถึงผมมาอยากได้นะครับ แต่ลือก็คือลือนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของข่าวขาเข้านะครับ มาดูข่าวขาออกกันหน่อยดีกว่า เรื่องของฮาคิมซีเยกนะครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ เขาก็รายงานบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังผลักดันดีลของเฟรันตอเรส มองเป็นตัวเลือกลำดับแรกเลยครับ มีการบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะได้ด้วย แต่ว่ายังตกลงค่าตัวกับซิตี้ไม่ได้ ตั้งค่าตัวไว้ หกสิบ ล้านยูโร ต้องเจรจากันต่อ แต่บาร์ซ่าก็ยังมองฮาคิมซีเยกเป็นแผนสำรองเอาไว้ด้วย เป็นออปชั่นนะครับ ก็คือถ้าเอาตอเรสไม่ได้ก็อาจจะมาสนใจฮาคิมซีเยกก็ได้ ผมว่ามกราคมยากครับ ยังไงก็ตามเชลซีตัวเจ็บตัวติดโควิดเยอะขนาดนี้ แล้วต้องแข่งหลายรายการเนี่ย คงไม่ได้ปล่อยใครง่ายๆในเดือนมกราคม ถ้าจะปล่อยก็คงเป็นซัมเมอร์ แต่ฮาคิมซีเยกถ้าจะปล่อยซัมเมอร์นะ เชลซีห้ามให้แบบยืมเด็ดขาดนะครับ เพราะเดี๋ยวไม่ได้เงินกลับมาบาร์ซ่าเขาก็ประสบปัญหาทางการเงินไง หรือถ้าเกิดยืมก็ต้องเป็นยืมแบบมีออปชั่นบังคับซื้อขาด นะครับ ผมวิเคราะห์มาเสมอว่าพูลิซิชซีเยกเนี่ยมกรายังยากแต่ซัมเมอร์ไม่แน่กับโอกาสย้ายทีมนะครับ ปิดท้ายกันที่วิลเลียนครับ ไปออกรายการนะครับอ่า Channel YouTube ของ Rio Ferdinand นะครับ ก็พูดคุยกันหลายเรื่องนะครับ โดนถามเรื่องที่แบบเคยเกือบจะไปสเปอร์ แต่สุดท้ายเลือกมาเชลซีนะครับ วิลเลียนบอกว่า ผมมีการตรวจร่างกายกับสเปอร์ก่อนจะไปเชลซีด้วยนะ แต่ท้ายที่สุดผมตัดสินใจเลือกเชลซี นี่คือทางเลือกที่ดีสำหรับผมไหม ก็ไม่หรอก เพราะอันที่จริงเชลซีเป็นความฝันของผมมาเสมอต่างหาก ผมอยากเล่นในทีมนี้ ตอนที่ผมยังเป็นดาวรุ่งพวกเขาก็เคยมาคุยกับผมด้วย สองสาม ครั้ง มีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวด้วย แต่ว่าตอนแรกมันก็ไม่ได้รับการยอมรับ และในที่สุดเมื่อโอกาส มาถึงผมได้ย้ายไปอยู่กับเชลซีจริงๆ ผมจึงมีความสุขมากๆนะครับ เขาก็เชียร์เชลซีมานานครับ วิลเลียน เชลซีตามจีบมาตั้งแต่อยู่ชัคตาโดเนตส์ด้วย ถูกไหมครับ แล้วก็อ่ะโอเค ถึงแม้ตอนจากกันจะจากกันแบบ เรายื่นให้สองอยากได้สามสุดท้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลได้ปีเดียวก็ต้องย้ายเนี่ยถึงแม้ ช่วงท้ายๆแกจะ down หนักไปหน่อยกับวิลเลียนกับกราฟอาชีพการลงเล่นแต่ว่า ก็อย่าลืมสิ่งดีๆที่เขาทำเอาไว้กับเชลซีนะครับเขาก็เล่นให้กับเชลซีประมาณกี่ปีล่ะย้ายมา สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบโอ้โหอยู่หลายปีนะครับอยู่จนจบฤดูกาลปีแรกของแฟรงค์แลมพาร์ดถูกไหมก็มีส่วนสำคัญในการพาทีมจบ top four ได้เหมือนกันเขาก็เป็นนักเตะน่าจดจำของเราคนนึงอย่าไปมองสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวครับให้มองสิ่งดีๆที่เขาทำเอาไว้กับเราด้วยนะครับ นี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับฝากสิงห์คอร์ปอเรชั่นกับเพจสิงห์ World of Football ด้วยฝากยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง Tengu Gaming Gear มาจากช่อง Petr Boat ลดหนึ่งร้อยบาทและ JIB สั่งซื้อได้ที่ เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย